สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็จะมาเจอกับน้องปริมจอมป่วนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องปริมก็จะมารีวิว อันนี้นะคะก็จะเป็น Big Block Body Atlas นะคะปกของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะเข้าไปดูข้างในเลยนะคะว่า ในเล่มนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกก่อนนะคะ หน้าแรกนะคะเขาก็จะมีให้อยู่2อย่างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะเขาก็จะมีเป็นหนังสือแบบนี้นะคะ อธิบายเกี่ยวกับอวัยวะนะคะ ซึ่ง เช่นเหมือนหน้านี้นะคะเขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะ ก็จะมีการดูนะคะ การฟัง การดม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการลิ้มรสนะคะ อันนี้จะเป็นการสัมผัสค่ะ นี่นะคะ เราลองไปดูหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาก็จะอธิบายเกี่ยวกับร่างกายต่างๆ แบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกนะคะ อันนี้จะเป็นร่างกายนะคะ เราลองมาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับปุ่มรับรสนะคะเดี๋ยวเราลองไปดู เทียบกับหน้าสุดท้ายนะคะ นี่หน้าสุดท้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ เป็นปุ่มรับรสเหมือนกัน หน้านี้นะคะ เดี๋ยวเป็นให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีอาหารมาให้ข้างๆ เป็นเหมือนเป็น อันนี้ก็จะเป็นชีสมันฝรั่งนะคะ กาแฟ เค้ก เลมอนนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วเรามาดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวน้องปิมซูมให้นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มสีน้ำเงิน ปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ ก็จะรับรสเป็นรสขมนะคะ นี่รสขมแบบนี้นะคะ รสขมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเช่น นี่นะคะ กาแฟแบบนี้ แล้วก็ต่อไปเรามาดูที่จุดสีเหลืองนะคะ จุดสีเหลืองตรงนี้ก็จะเป็นรสเค็มนะคะรสเค็ม ก็จะมีเช่นเหมือนมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งทอดอะไรแบบนี้นะคะ นี่จะมีทั้งหมด4จุดเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น ปลายลิ้นเลยนะคะ ก็จะเป็นสีส้ม เป็นรสหวานนะคะตรงนี้ รสหวาน ซึ่งก็จะรสหวานก็เช่นเหมือนเค้กนะคะ เล่มนี้นะคะก็จะเขาก็จะอธิบายอยู่ประมาณนี้นะคะ เป็นเล่มแบบนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อไป นี่เป็นโปสเตอร์นะคะ โหอันนี้อันใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องปิมให้ดูเฉพาะครึ่งบนกับครึ่งล่างนะคะเราดูแยกกันนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเป็นโครงกระดูกแล้วก็เขาจะข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะข้างล่าง เราก็มาดูข้างในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับร่างกายนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมีลูกเต๋านี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเอามาต่อแต่ละเรื่องเลยนะคะ เหมือนอันนี้นะคะจะเป็นเขาจะมีแบบอันนี้ข้างนี้นะคะ ข้างนี้ก็จะเป็นโครงกระดูกแล้วก็ข้างนี้จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ เดี๋ยวเราลองมาต่อกันเลยนะคะเราลองต่อกันเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นส่วนแขน นี่ แล้วก็อันนี้มือ อันนี้น่าจะต่อกันนะคะ แล้วก็ ต่อไปเดี๋ยวเรามาหาส่วนขากันก่อน เดี๋ยวดูส่วนขากัน โอเคเราต่อกันได้แล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้ส่วนที่เป็นลำไส้มันจะต่อกันอยู่นะคะแสดงว่าเราต่อถูกต้องแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วน ตรงนี้นะคะตรงนี้น่าจะต้องลงมาเพราะว่ามันจะเป็นลำไส้ต่อกันนะคะแล้วก็อันนี้ จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปแขนอันนี้ต่อกันแล้ว ต่อไปนะคะเราลองมาดูตรงนี้น่าจะเป็นเส้นต่อกันต่อตรงนี้นะคะแล้วก็
น่าจะเป็นเส้นนี้แล้วก็ต่อลงไปโอเคตอนนี้นะคะเราก็จะได้ร่างกายที่สมบูรณ์แบบแล้วค่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ